หลังจากที่เราได้มีความชัดเจนในเรื่องของจุดยืนและก็นโยบายของพรรคแล้วนะคะ ทางด้านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็มีความเข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็ยอมรับในหลักการที่จะยกมือโหวตให้กับคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ยังคงเดินหน้าเจรจากับวุฒิสมาชิกเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะ ยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้องได้เสียงสนับสนุนให้ครบนะคะแล้วเราก็ยังเชื่อมั่นว่าเราจะได้เสียงมากพอที่จะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะคะ พรรคก้าวไกลแล้วก็ยืนยันว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งของประธานสภาไว้กับพรรคก้าวไกลนะคะเพราะว่านอกเหนือไปจากการที่จะต้องใช้อำนาจของฝ่ายบริหารแล้วเรายังมีอีก3วาระนะคะที่จำเป็นที่จะต้องได้ตำแหน่งที่เป็นประมุขในฝ่ายนิติบัญญัติเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการผลักดันกฎหมายทั้ง45ฉบับของพรรคเพื่อให้ได้ทำตามนโยบายที่ได้หาเสียงเอาไว้รวมถึงกฎหมายของพรรคการเมืองอื่นหรือกฎหมายที่เสนอโดยประชาชนนะคะก็จะสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะที่ผ่านมา4ปีเราน่าจะเห็นแล้วว่าตำแหน่งของประธานสภาเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหนในการที่จะอำนวยความสะดวกหรือว่าขัดขวางการออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีตรงนี้นะคะประเด็นที่ต่อมานะคะว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งประธานสภาก็คือเพื่อผลักดันวาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยให้เดินหน้าอย่างราบรื่นนะคะเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้จะเป็นการเปิดทางให้นำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่จะมาจากการร่างของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งนะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญที่พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเห็นร่วมตรงกันแล้วก็ถูกบรรจุไว้ใน MOU ของพรรคร่วมด้วยเช่นเดียวกันถ้าจะทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงต้องมีการประชุมรัฐสภาอีกหลายครั้งนะคะจำเป็นที่จะต้องมีประธานรัฐสภาที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่อยากที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราจึงจะสามารถที่จะทำภารกิจนี้ให้ลุล่วงได้นะคะผลักดันให้เกิดรัฐสภาที่โปร่งใสแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ ที่ผ่านมาก็จะได้ยินมาบ้างนะคะแต่ว่า ในเรื่องของการที่เราผลักดันให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมในชั้นกรรมาธิการนะคะซึ่ง หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ได้รับการต่อต้าน ซึ่งเราไม่เห็นความจำเป็นว่าการประชุมกรรมาธิการเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีการถ่ายทอดสด ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวาระที่เราจะสามารถทำให้รัฐสภาเกิดความโปร่งใส แล้วก็ตรวจสอบได้อย่างเข้มข้นนะคะ ก็จะเสมือนกับการที่เราถ่ายทอดสดการประชุมสภานะคะ ก็จะมีการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการ แล้วก็อนุกรรมาธิการเช่นเดียวกันนะคะ เราจะส่งเสริมการทำงานของสำนักงานงบประมาณรัฐสภา หรือว่า PBO นะคะ ซึ่งจะเป็นแขนขาที่สำคัญสำหรับฝ่ายนิติบัญญัติในการตรวจสอบงบประมาณของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ประเด็นอีกต่อมาก็คือเรื่องของสภาเยาวชนนะคะ ซึ่งเราก็บรรจุไว้เป็นนโยบายหนึ่งของพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกัน ที่จะมีการจัดตั้งสภาเยาวชนขึ้นมาเพื่อรับฟังเสียงของเยาวชนที่อาจจะยังไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในปัจจุบันนะคะ แต่ว่าเสียงของพวกเขาก็มีความสำคัญ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องจัดตั้งแล้วก็มีที่ทางเพื่อให้เขาได้แสดงออกนะคะ โดยที่ตัวสภาเยาวชนนี้จะต้องขึ้นตรงกับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ